ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະກະ FC เบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศใดๆ กะกราบสบายดีเด้อเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเตยสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กะเป็นเวลาประมาณ 6-7 โมงแล้วเนาะ กะเตรียมตัวสิไปโรงเรียนแล้วเนาะ แต่รถเพิ่นทันได้มากะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเขาตำข้าวเนาะ ตำข้าว ข้าวหยังวะ จักข้าวหยังแหละ น้องเตยก็ลืมแล้วเนาะ ใส่บุญเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ สิตำข้าวเด้เนาะ เพิ่นอยู่เนาะ ตำในเฮือน ไผวะ เฮือนแม่เฒ่าเนาะ ทางก็เปื้อนๆ ก่อนเฮาสิไปโรงเรียนเนาะ เฮาก็มาตำข้าวซอยเพิ่นก่อนเนาะ กะสิบ่ได้สีเนาะ เพราะว่าข้าวน้อยเดียว เพราะว่าข้าวปกติกะตำเอาอยู่แล้วเนาะ
ข้าวอันนั้น
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกะตำ
ข้าวอันนั้นเด้ ข้าวฮาง
ผัดออกแล้วเนาะ
ข้าวฮาง
เออ ข้าวฮางเว้ย ข้าวเม่าได้ เอาได้ไหมล่ะ
เพิ่นกะสิได้ผัดขี้แกบออกเนาะ
เอาแล้วก่อนน่ะ
นี่กะตำแล้วเนาะ อันนี้กะสิเป็นแม่น้องเตยเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำแล้วกะสิตักออกมาผัด แล้วกะตำใหม่อีกเนาะ
กีตาร์มันแหลกบาดเดียว
กะสิเอาไปผัดเนาะบัดนี้ แล้วกะเอามา
แน่นตำใหม่ ตึงๆ เลยเนาะ
เดียวเลยนะ
บ่ได้ตำเฮ็ดลิ้น กูก็หวังได้กินคือกัน
ไอ้ข้าวมันแซ่บเนาะ คือสิหอม
เปลือกมันบ่ทันได้หมดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำหลายรอบก็ได้เป็นข้าวสารออกมาเนาะ
คือสิหอมเนาะ บ่หอมหนึ่งใส่อัน ใส่กะทินะ เอาเนี่ย
สิไปเปลี่ยนมาตำตัวนี้อีกเนาะบัดนี้ ผู้นี้ก็ผัดข้าวก็บ่อยากเป็นเนาะ
โอ้ เหี่ยวมาแล้ว
มาตำมา มาสิผัดนะ
โอ้ย ตายแล้ว โอ้
ให้แม่ลูกอ่อนเพิ่นตำเนาะบัดนี้
พ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อก่อนเขายังได้ตำอยู่เนาะ เขาก็เลยเป็นเฮ็ด รุ่นลูกสาวข่อยต้องสิบ่เป็น
เฮ้ย มา เฮ้ย มา เฮ้ย
อันนี้ก็เอิ้นว่าผัดข้าว สมัยก่อนยังใส่อยู่ แต่ในเฮือนเขาก็ยังใส่อยู่เนาะ
เอาในกัน พี่บอกมาอยู่พี่
ข้าวมันบ่ทันได้เนาะ มันยังเປັນເຂົ້າເປືອກຢູ່ ປະສົມເຂົ້າສານໜ້ອຍໆເນາະ ຕ້ອງຕຳຫຼາຍຮອບ.
ເອົາພັດລົມມາພັດ.
ພັດອອກ ພັດເອົາເປືອກມັນອອກເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ເຂົ້າສານນີ້ກໍໃຊ້ເວລາເປັນດົນເຕີບ. ມັນຍັງເປັນເປືອກເຂົ້າຢູ່ເລັກນ້ອຍ ຍັງບໍ່ໄດ້.
ຄລິບນີ້ບໍ່ຄ່ອຍເວົ້າ.
ງົວໃຜເດ້ວະ?
ງົວແມ່ເຖົ້ານ້ອຍ.
ອັນນີ້ເຫັນໄໝ? ຈັກພັນເດ້ເນາະ ງົວໃຫຍ່ເນາະ.
ລາວວ່າ 13,000.
ງົວດຳນັ້ນເຫລອ?
ເອີ ງົວເຖິກດຳໃຫຍ່. ເປັນຫຍັງຄືຕຳເອົາທາງຂ້າງ ຕຳຕົງໆ.
ເນຍ.
ເອີ.
ໂອ້ຍ ອ່ະ ພໍແຫຼະ ພັດບາດນີ້ ຍັງອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ພັດໄປພັດມາແລ້ວ.
ມັນກໍຊິໄດ້ໃກ້ ໃກ້ໄດ້ເປັນເນາະ.
ພັດແລ້ວມາຕຳ ມາຕຳແລ້ວມາພັດໃໝ່ອີກ. ໂອ້ຍ
ມັນຈະເລີ່ມເປັນເຂົ້າສານແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຈະເລີ່ມເປັນເຂົ້າສານແລ້ວເນາະ ມັນຊິແກ່ກາເຂົ້າເໝົາ ອັນນີ້ເຂົ້າຮາງ ເຂົາເອີ້ນເຂົ້າຮາງເນາະ.
ຕຳ ຕຳມັນແບບເພິ່ນນີ້ນະເນາະ.
ເອີ້ນວ່າກະໄຊເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ມັນໝຸ່ນໝົດບໍ່?
ບໍ່ ກະໄຊເຂົ້າເນາະ ເມັດເຂົ້າເປືອກມັນກະຊິທ່ອນໆຫາກັນເນາະ. ນີ້ມັນເປັນເມັດເຂົ້າສານເນາະ. ນີ້ເຂົ້າສານເນາະ. ເອີ້ນວ່າກະໄຊເຂົ້າ ໃຫ້ເຂົ້າສານກັບເຂົ້າເປືອກມັນແຍກກັນເນາະ. <laughs> ຈຳແມ່ເພິ່ນເຮັດເນາະ ຈຳແມ່ໃຫຍ່ເຮັດ. ຮະ ນີ້ໃຫ້ມັນເຂົ້າແລ້ວໂຕ.
ມາຍັງອະ ມາຍັງອະ.
ເຂົາບໍ່ຜັດເອົາຂີ້ແກບໃສ່. ຄົນລະເຂົາກໍອອກ.
ຕຳມັນຮູ້ເຕີຍກະ.
ນ້ອງເຕີຍກໍຊິລອງຕຳເບິ່ງ.
ມັນເລະ. ຫອມຄືເຂົ້າເມົາ. ຕຳ
ຕຳໂລດ.
ເຂົາຫາ ເຂົາຕ້ອງໄດ້ມາໃໝ່ອີກ.
ບັນຍາຍນະແມ່ບັດນີ້. ໃກ້ຊິໄດ້ແລ້ວເນາະນີ້ ໃຫ້ລູກສາວຕຳເບິ່ງ ເບິ່ງເປັນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່
ຍັງບໍ່ເປັນ.
มา มาใช้เวลา จักหน่อยเหี่ยหมดเนาะ ข้าวก็น้อย ข่อยรับจ้างตำได้ บ่แม่นของข่อยเองเด้อ พ่อแม่พี่น้อง ข่อยบ่มีเวลาเฮ็ดปานนั้นเนาะ ของหลานสาว ก็เลยให้ข่อยตำให้ ตำเป็นโพดเนาะ คนสมัยใหม่ก็เป็นโพด
เขาเหมาแล้ว เขาเฮ็ด เขาเหมาเฮ็ดได้ไหม ได้ไหม
ข้าวหางเส้นหนึ่ง
อ้าว ตำเอา
เอ้ย ตำมันก็บ่มุ่น คันเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็นนี่แหละ
มันนึ่งแล้วจ้ะ มันนึ่งเอาที่หนึ่ง
นึ่งข้าวมันบ่สุก
เลือดต้ม
ต้มเอา ต้มแล้วก็นึ่งแล้วว่าเนาะ ปะปอก
ข้าวหางข้าวหนาไปนึ่งกับข้าวหลาม
สิ
ต้มเอา
ไปพัดต่อ
อันนี้ก็ข้าวหางบ่
อันเดียวกันนั่นแหละ ไปให้เก็บ
ให้กินได้เด้อนมจากปาน เด้อ เออ เด้อ
นะ
ก็สิแล้วแล้วนะ
เฮ็ดข้าวหางเฮ็ดไว้หลายมื้อแม่ ต้มแล้วก็
มันบ่แม่นอันนั้น มันสิมาสีเอานี่ความคิด
ตากลม
แต่เผอิญมันสีบ่ได้
มันจะมาสีเอา
ตากแดดแล้วมันมุ่น เดี๋ยวเอาห่อต้มนะ
เฮ็ดกระต้มผัด จักเอาเฮ็ดแล้วบ่จักแหละ
น้องเตยก็กลับมาเฮือนแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ปาให้เจ้าของเพิ่นตำเองเนาะ เพราะว่ามันก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง น้องเตยก็สิเตรียมตัวไปโรงเรียนเนาะบัดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มาถ่ายทอดวิธีแบบบ้านๆ เฮาเนาะ แบบตำข้าวใส่บุญหั้นนะเนาะ ตำข้าวใส่บุญแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เอามาผัดเนาะ แล้วเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดข้าว เขาหยังว่า ข้าวหยังแหละ ลืมแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ความจำแบบบ่ค่อยดีปานใดหั้นนะเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเตยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดี